สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอ๊ว อำภาเปลี่ยนลุคใหม่หลังศัลยกรรมครบ 3 เดือน สวยกระชากวัยจนลืมอายุจริง จากกรณีที่ทางด้านแอ๊ว อำภา ภูสิทธิ์ในวัย 62 ปี ที่ยังคงสวยและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าความสวยของเธอนั้นไม่ส่างไปตามกาลเวลาจริงๆ อีกทั้งล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภายังได้ตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมหน้าใหม่ โดยทางด้านปุ้ยพิมลวรรณในฐานะผู้บริหารคลินิก W Plastic Surgery Hospital โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ก็ได้เข้ามาดูแลด้วยตัวเอง พร้อมกับอัปเดตอาการของแอ๊ว อำภาว่า ส่งพี่แอ๊ว อำภา ภูสิทธิ์เข้า OR แก้ไขปัญหาจากการทำศัลยกรรมครั้งก่อน 6 หัตถการพร้อมกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ แก้ไขชั้นตาบนจากที่เคยทำมาจากที่เก่า ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตา บวกขูดสารบริเวณใต้ตา ดึงหน้าแบบ Face Line Up ทั้งหมด 3 ส่วนบนกลางล่าง ดึงคอ ตัดแต่งไขมันใต้คาง แก้ไขแผลเป็นคีลอยด์แผลเป็นข้างใบหู จากการดึงหน้าครั้งเก่า #เคสพี่ปุ้ยดูแลค่ะ พรุ่งนี้มาติดตามผลหลังออกจาก OR นะคะ รอชมพี่แอ๊ว อำภาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ มาตรฐานโรงพยาบาลดำเนินการโดยแพทย์เฉพาะทาง ล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภาได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดหลังทำศัลยกรรมครบ 3 เดือน ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้คุณแม่สวยฉ่ำกระชากวัยสุดๆ โดยทางด้านแอ๊ว อำภาได้ออกมาบอกว่าแม่แอ๊วเปลี่ยนลุคค่ะ ต้องขอบคุณน้องฉัตรที่ทำให้แม่แอ๊วนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กันเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ